โลเท่าไหร่คะ สิบบาท
แล้วนี่กี่โลครับเนี่ย ผลหนึ่งกิโล
ไอ้เนี่ยดูเนื้อมันเนี่ย ดูเนื้อมันเนี่ย
เอาไหนดูดิ
อืม
ลุง
ดีครับ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรใช้เท้าอะไรพันธุ์อะไรครับเนี่ย
พันใหญ่ไหมยาย
สิบบาท
พันใหญ่ๆอ่ะ
พันธุ์ใหญ่
ไปกลับบ้านด้วย ไอ้นั่นเขาต้มด้วยเหรอ ไม่ใช่ต้มข้าวโพดใช่ไหมต้มหัวไชเท้า
กินหัวใช้เท้าเลยฮะ
ต้มอะไรน่ะ
โอ้ดูเนื้อสิขาวจั๊วะเลย
นี่อ่อนไหมเนี่ย
นี่มีหยอดซีอิ๊วให้ให้ชิมด้วยนะฮะมีหยอดซีอิ๊วให้ชิมด้วยนะฮะ
ไม่ใช่มีก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
ข้าวก๋วยเตี๋ยวเขา
น่าทำ
เอ๊ะมันมันหอมเหมือน
หอมกับต้มเขาเรียกต้มอะไรจับชายหรืออะไรไง
อะ
เขาเรียกต้มอะไรล่ะต้มจับชายอ่ะ
ต้มจับฉ่าย
อ่า
อ่อนไหมเนี่ยเอาไป
อ่อน
โอ้โห
ไม่หัวใหญ่จังเลย
ใหญ่ครับรุ่นนี้ใหญ่
นี่
พัน
ลอตเตอรี่บ่
ฮะ
เดือนนี่ดา
ก็ สักวันห้าสิบวัน
หัวไชเท้าไอ้นี่โลเท่าไหร่คะ
ไทย
หน่อไม้เนี่ยเหรอน้อง
ไทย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 
นี่หน่อไม้เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน
แล้ว
เอามีเหรอ
โอ้ยนี่สามโลเนี่ย
สามสิบบาท
เอาเอาโลเอาลูกเล็กๆอันนึงเดี๋ยวจะไปกิน
ลอตเตอรี่บ่ค่ะ
แล้วถ้าเราต้มสามโลนี่ไม่ไหว